มาดูผลงานสายบินนะครับผม วันนี้ได้มาอกต่อนะครับผม ผลงานคืนสายบินถิ่นภูไทยนะครับผม ผลงานเล็กๆน้อยๆให้พี่ น้องๆได้รับชมนะครับ เป็นงานผลการรีวิวของจริงของงานคืนสายบิน การันตีด้วยผลงาน มันไม่มันไม่รู้นะครับดูดูเอาพอเป็นแนวทางนะครับผม ของคืนสายบินหนึ่งแต้มครับผม สองแต้มครับผม แต้มที่สามนะครับผม หมายเดียวสามแต้มนะครับอ่าปิด ขอปิดลำโพงแป๊บนึงครับ หมายเดียวสามแต้มนะครับคืนสายบินนะครับผมหนึ่งแต้มนะครับผม รีวิวจริงครับผมใช้งานจริงหนึ่งแต้ม มาดูครับ แต้มที่สองครับผม แต้มที่สามครับผม อันนี้ขอจบการรีวิวงานคืนสายพินไว้เพียงเท่านี้นะครับผม พอเป็นแนวทางนะครับผม สวัสดีครับ รีวิวจริงใช้งานจริงนะครับ ครับผมสามแต้มนะครับ หมายนี้สามแต้มนะครับช่างดง หนึ่งแต้ม สองแต้มสามแต้มนะครับช่างดมครับผมสามแต้มครับ หมายนี้สามแต้ม